โอ้โหบุญครับปลาสวายไงไปแล้วไปแล้วบุญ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 โอ้ดีดีตัวนึงนี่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  โอ้
โอ้
โอ้โอ้
โอ้
โอ้
มามาแล้วครับ
โอ้ มาครับ
จ้าครับจ้าครับ
สบาย ว้ายเฮ้ย
ได้ปะ
โอ้ปูยังไงมาเอาเนี่ย
ลำเลียงสู่ตลาด
ลำเลียงสู่ตลาดหมู่บ้านครับ พวกปลาไงครับผม
หกสิบปลานิ่นกับหก
ครับ
ได้ไอเทม
สวัสดีครับพี่น้อง
หมุนหมุนเม่น
พบกับทีมงานสามพรานครับ วันนี้มาลงสางครับผมสูบสางครับผมวันนี้ ทีมงานมาสูบสางครับ กำลังติดตั้งเครื่องครับผมนี่ตอนนี้
สายพันธุ์ ไหนยังแข็งเบื้องน่ะ
นี่ครับ
อะไรเราไม่เดี๋ยว
เอาเครื่องมาลงแล้ว
มาตอบบังคับมัน
สางเป็นสางผมครับไอจูเมาเนาะ
แล้วพอพระเจ้า
นี่ดีนะจ๊ะ
กำลังตอกหลักครับผม
บ่ได้จับปลาน้ำนี่
ตอกลังตอกหลักกันสนอ
โอ้แตก
เตก
ไม่ผ่านครับ
เอาห้องนั่นนั่น
นี่ครับ
เมื่อยแล้ว
เล่นขี้ดินเหนียวให้ยังไอจู
โอ้ เจอปัญหา ตั้งแต่ลงเลย
เอาขี้ดินเหนียวไปปิดทางน้ำครับ
ปั่นคู่ปั่นคู่
ปั่นคู่น้ำครับผมนี่ ครับพานเมียนเล่นขี้ต้มแล้ว
สวัสดีครับผม พันหมื่นครับ
กับซุปเปอร์แข็งครับผม
เด่นชมครับ
ครับปั่นคู่ครับผมนี่
วันนี้สีมาประชาสัมพันธ์นะครับ
ปั่นคู่
<laughs>
ปั่นคู่ <laughs> ทางน้ำครับ
เนียนครับผม
เพราะว่าดินแข็งขุดบ่ได้ครับจกเสียไปแล้ว
<laughs> บักโจกหักเลย
<laughs> ต้องเอาจกหักครับต้อง ปั่นทางน้ำไหมครับ
ปั่นปั่นคู่ครับ ครับ
ประสันบ่แห้ง
น้ำลง ไหลไปฝุ่นนะครับ
เล่นขี้ต้มปันเด็กหน่อย ท่านตอมมั่นใจป่ะครับมันเนี่ย
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจป่ะมันเนี่ยว่ามีปลาใหญ่
โอ้มั่นใจครับปล่อยเองกับมือครับตานี่ มั่นใจแน่นอน รับประกัน สิบโลขึ้น ร่วม
ตัวเดียว
บ่อร่วมร่วมกันเด้
เออ โอเค
ตายด้วย
เฮ็ดยังนี่
กลางมองครับกลางมองเบิ่งเลย
เยี่ยมปลาเยี่ยมปลาใส่หม้อ
งงไปแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้คนตอนนี้งงนัก
ย่อมย่อมย่อม ย่อมแล้วล่ะ
เอาขึ้นยุงเนี่ย
จับทุกปุ่นเตาอยู่ข้างใน
เอาบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยัง
เอ้ยไปเอาแล้วครับ ถือไฟงี้แล้วครับกลางม่วง คุณพี่น้อง ไปอยู่ไหน ไม่อีกไม่อีกไม่อีก
นี่นี่
ไปเดี๋ยวให้พันอยู่ลงไปถ่ายน้ำเขาเอา ไปเบิ่งไปเอง
โอ้ยหันตามยางแห้งเลยครับผม ตอนนี้มันหลุดไปแล้วครับ ตัวไงเลยมันขาดไหมมันหลุดหรือมันขาด ไม่ครับ
ไม่ยังไหลเลย
กันร้อนครับพี่น้องกันร้อน อุ้ยเต่า
โอ้
เฮ้ย
อ๋อ
เต่าติดมองครับผมพี่น้อง้
โอ เตาติดมองไม่เป็นสอบมือเนี่ย เฮ้ย โอ้แดงหัวเตา
เอาบ่พันอยู่ เอาบ่พันอยู่
โอ้เมื่อกี้ไปได้ถุงอย่าบลุอย่าบถึก
ไอ้อย่าประดุกน้องหันนี่ เป็นยังไงเลย
เดี๋ยวน้องครับรอ
เดี๋ยวมาไหมครับ
เดี๋ยวมาไหมครับเดี๋ยวมาไหม
โดยไหวพี่สไตล์ค่ะ
นะครับพี่น้องกินเขาครับผม
พักเครื่องรอบแรกครับพักเครื่องก่อน
กินเขาครับนี่ครับผม
ครับหลังจากเปิดมาโดนพักวันชั่วโมงนึง
หกโมงกว่าครับผัก เครื่องเจ็ดชั่วโมงกันครับนี่กับเขาห้อง
อันนี้แก้ว
พ่อว่าล่ะ
มีหลายอย่างครับหลาบไก่ครับ
นี่อุ้ยนี่ซุปมะเขือ
ขัว
จานกับพ่อใช่ไหม
ทอดปลาครับ
ซุปมะเขือด้วยนี่
จานมาพ่อใส่เข่าดินี่เอาจานใส่
มี หมูครับย่ำหมูนี่ครับ
ที่เด็ดครับที่เด็ด
ลาบอันนี้โอ้นี่ครับสุดยอดเลยเดี๋ยวนี้
บ่ใส่ใส่
ที่เด็ด
ซุปมะเขือ
อันนี้ยังกว่านั้นไอเจ้าบองพระบิดา
ใส่ใส่ถ้วย เขาเรียกบ้อง ใส่ถ้วยหน่อย
เดี๋ยวบ้อง มันจะมาแซ่บแต่พี่น้อง
ยกเลยพระบิดา
มาครับพี่น้องกินเขากินเขา
อุตส่าห์ลืมลืมไปแล้วเนี่ย
นี่คิดพออันนี้เจ้าครับผม ซื้อน้ำตลาด
ใส่ทัพพี่ตาเขา
มาครับพี่น้องกินเขาครับผม
ทัพพี่ตาเขาอยู่ไหน
อีกสองกันครับ
ถอน ในถอนทำที่ ตอมไว้
อืม มันมา
ประเดี๋ยวนี้เล่าแน่
ครับเขาให้เจ้าที่เจ้าทางครับ
เอาหมดตัวแล้วนะ
มันมา
ขอให้ลูก
ที่
มันมันครับผม
มันหมานนะ
ดีที่ดี
เอา ครับพี่น้อง พากินเขาครับผม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกินเขาก็ได้ครับเดี๋ยวเติมพลังก่อนเดี๋ยวลุยต่อครับผม ฮะ
เด็กๆอาจจะไม่คาราโอเกะ
กำลังเก
เด็กๆอาจจะมีคนเมาครับลงขี้ตมจริงๆครับเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเก็บซอสเด็ดแท้ละ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ตีหาครับผม ลุกขึ้นมาติดเครื่องเตีตีสี่เหมือนครับ พานมิน
มา เช็คเครื่องครับ หลังจากเมื่อคืน คาราโอเกะหนักไปหน่อย เดี๋ยวตอนนี้ก็มา ติดเครื่องติดหยังครับ
ครับเพื่อนนี่ครับพี่น้อง ไอ้ปลา ถือม่วงครับผมนี่ปลาตะเพียนไงถือม่วงสองตัว โอ้ย โตแต่ละโตสองโลครับมีสองโลแห่ไงแห้ง นี่ครับผม ครับพี่น้อง ต้มปลาครับต้มปลา ถึงม่องเมื่อคืนนี่ ตะเพียนไงครับใส่สองโล สองโลกว่า ต้มกินเขาเศร้าครับผม ครับพี่น้อง ในเวลาสามโมงเช้าครับ หัวน้ำจะแห้ง ลงลุยแล้วครับผมนี่ ลงเริ่มจับแล้ว โอ้ยปลาพิษขาดอยู่ครับแน่มึงแล้วปลาบ่ค่อยไหลไปเลย แต่ก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึงครับ โอ้โหบุญครับปลาสวายไงไปแล้วไปแล้วบุญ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 โอ้ดีดีตัวนึงดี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 
เฮ้ยเออ เดี๋ยววะ
โอ้ยรอดักรอดัก วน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  ไอ้แม่งไอ้แม่ง
เรื่องตักก็ใช่ล่ะ
อู้สวยหลายสวยหลาย
ครับพี่น้องไปสวายครับผม
หมวกมันไม่อยู่ที่เหมือน
แต่เพี้ยนไงแต่เพี้ยนไงนั่นน่ะ
นี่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 
อุ้ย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 
ครับพี่น้องโอ้ยเสียดายลงน้ำเขา เสียดายลงน้ำเขาบ่ได้ครับพี่น้อง
ไปแล้วไปแล้ว
หมอหามลงน้ำครับช่วงนี้ลงน้ำลงจิตตม โอ้ยเสียดายไปเก็บภาพไม่น้ำก็บ่ได้โอ้ยเสียดายครับพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆครับ
ผมพ่อมันบ่บ่ โอ้เขาแล้วนี่
โซ่โซ่โซ่ฟันเม็ดโซ่ฟัน
ใหญ่ครับใหญ่
ปาด อุ้ย
ยอดพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอด
ปวดเลยปวดตะเพียนน่ะนี่
สุดยอดครับสุดยอด
<laughs> สองโลประขาด
สองโลสองโลหน่อย
มาครับ ยังมันเลยพี่น้อง
ฟัง
อู้
โอ้
อู้ อู้
โอ้
อู้
มามาแล้วครับ
อู้ มาครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
สบาย เออ
มาแล้วครับ
อ๋อมียังใช้อยู่ไหนอันนี้มันมันใช้อะไรได้ไง
ดึกดำดีครับดึกดำดี
อู้นะครับไปนะครับอีกตัวนึงนะครับสบาย
สุดยอดครับ โอ้โหครับคุณแฟงตกยุคไปเลยครับ
<laughs> อู้ยังไงพี่น้อง
ยังไงครับโอ้ยตั้มทีมตะแกร้ไงเห็นไหมวะ ตะแกร้ไงสุดเลย เออ
นี่กันพูดถึงเพี้ยนนี่นะครับนี่ ใส่โล่เกือบสองโล่ไปแล้วครับ
ผู้พูดตะเพียนไง
โอ้เพี้ยนไงยังไงครับ บวงเงิน
ซุปเปอร์แข็ง
แข็งเขาเตะปลาเล็กตัวนี่
มาแม่
นี่ครับนี่ วืบวืบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพื่อนอยู่วางครับนี่อุ้ย อุ้ย
ลงมาเลยเงลงมาเลย
เดินลงมาเลย
อุ้ยสบายอยู่นี่อยู่นี่
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน
อุ้ย
เอา
เออ
ไม่ใส่สบายครับ
มุกงบบุง
ให้มันเกลือน้ำเลย ยึดนี่ผมเยี่ยมงี้กัน
ครับ เป็นไงครับ
ไฟละได้ดิ
ปล่อยรถ
เทียนไหนก็บอกมาใส่นี่ แป้ง
เอาไม่ยิบบอกยังไง
เอาเอามาใส่นี่
มันจะโดดดอกดิมันเตี้ย
เดี๋ยวเอาขึ้นไป
เยี่ยมกับยี่สไปแล้วกัน
อุ้ยยังไงพี่น้อง
สุดยอดครับ
อุ้ย
พวกตะเพียนมหาปลาไหลคือ
โอ้ฟาดเดิน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เงียบ เฮ้ย ยังหลายเลยครับ ดูปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ยปั๊บปั๊บ เฮ้ยเจ้าปั๊บปั๊บ เฮ้ยเจ้าปั๊บปั๊บอยู่แล้วครับ อุ้ยนี่สวิงนะครับ โอ้โหโอ้โห อู้ดีเขาตาเบิดน้ำ เฮ้ยเจ้าปุ๊บนานไปโทษหลุดไม่ใจพี่น้องไง เออเมียนนี่เมียนเตาตัวนึงนี่
สมัยอะไรไม่ได้ยุ่งหลัง
นั่นข้างหลังข้างหลังไม่ข้างหลังข้างหลังกันนะตัวต่อหน้าเลย นี่นี่วะนี่วะ
โอ้ผู้ใด ผู้ใดเลยมาขุดเอียน
โอ้ยเจ้าวะ
ผู้ใดมาขุดเอียนไว้ดิ
โอ้เตา โอ้เมื่อกี้ตำขาฟง ใช่ล่ะ
ตาม
เอ้ยเอ้ย
อู้ เฮ้ยเฮ้ยไงกว่าสบายปะยี่สกปะ
ใช่ล่ะ
เอ้ยยี่สกไงยี่สกไง
อันนี้เป็นยังบวกกันละ
อยู่ไสล่ะ อุ้ยอุ้ยสม
นี่นี่นี่สบายสบายนี่นี่นี่อันนี้ยังนี่ไอ้เม่นไอ้เม่น
ยี่สกยี่สกยี่สก
อีศพอีศพ งุ้มเลยวะ อู้อู้อู้
โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยสบายอะไรสบาย
อู้ นี่ครับนี่นี่ เฮ้ย
โอ้อันนี้สบายแฟงกัน
อู้ สบายครับสบาย อู้ ว้ายเฮ้ย
ได้ปะ
อู้อู้ยังไงมาเอาเนี่ย ไปศพ
สบายเอ้ยยี่สก
โอ้ไปศพ
ยี่ตั้งสบาย
โอ้ผีมันขึ้นหัวฟังผีเต็มเลยแม่ง
โอ้ไปศพ
โอ้ตำ
ว่ารวมเต็มอยู่
ตำ สบายโอ้มาไปลุ่มแขนนี่ไงแถวอะ
เอาเนี่ยเอานี่ไอ้แม่นี่ ยังไงเบิ่งจับหัวว่ะ โอ้
โอ้ไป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 เลยไป
โอ้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปแล้วไปแล้วอู้
ยี่สก
ครับครับ มันจะรู้เด้
โอ้ยหลุดอีหลีวะ
โอ้ยเม่น เอาแม่ไอ้เม่นเอา ไอ้เม่นเอาไอ้เม่นเออโอ้ย มีอย่างหนักประมาณนี้ครับเอามาจับเอา
ได้ได้ต้นนี้ควายยักษ์
โอ้ยจับเอา มีหัวมีหัวมือนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้ ยังมันดิ่นด้วยนะไม่หายหายอยู่
จงไงครับ
อุ้ย
ประมาณจัก สามโล สามโลน้อยๆบ่ถึงสามโลแปด สามโลสอง
แต่เรื่องสองครับเอาเทกาตาเลยครับ
สุดยอดครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ
โอ้ที่แรกนึกว่าจะบ่มีนะพี่น้อง
มันอยู่ในบวกนี่เหมือด
นั่นน่ะเห็น
ลงมาลงมาตาม
สุดยอดครับเอาบ่ได้ป่ะ
บัวโอ้ยพี่น้องสามตัวสี่ตัว โอ้ย
กดตะเพียน
โอ้ยคุณนะ
อุ้ยอุ้ย
นี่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  นี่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 คุณนะคุณนะคุณคุณนะตัววิ่งเอา
สวยนะ
อะไรขึ้นมาอะไรขึ้นมา
ไหน
อยู่ข้างหลังข้างหลัง
คุณว่าอยู่บุญวะนุ่นแม่นวะ
นี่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อู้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 
สวิงสวิง
ไปกันไปอะไรกันไหม อู้รอดักรอดักอยู่วะ อยู่วะอยู่วะ
เออ
เออเออเอาเออ
มาอยู่มาอยู่
เอาเนี่ย
เออแตกว่ะ
โอ้ โอ้รอดักเว้ย
โอ้มันอยู่ผีวัดนะ
เออ ป่า พี่ซบเอเมนเอเมนเอเมน เอเมนเอเมน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนตอนตอนเขาฟังนะเขาฟัง เอเมนหนึ่งสองเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อู้ เฮ้ เนี่ยนี่มาปลาข้อน้อยอ่ะ อู้นี่ครับปลาข้อน้อยบื้นขึ้น
แจ้งใจเจ้าโอ้
อ๋อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ครับขึ้นนะครับขึ้นอีกแล้วครับ อือนี่ศพครับ
เออเอาขึ้นไปขึ้นไปก่อนเด้อตายเด้อตายขึ้นไป
ไปครับ เท่แล้วครับเท่แล้ว โอ้ยยังไร หนักแห้ง โอ้
โอ้ผมบึ้นตัวนี้ มันเป็นไม้ก็
พี่ยังตัวยังไงเนี่ย
ไป
โอ้เตะถือเมื่อกี้ไหม
พี่พี่พี่
มันบอกอู้น่ะนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว ไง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 
เดี๋ยวจอดจอดจอด
ยังไงเนี่ยเมื่อกี้
นี่ครับใส่ใส่เตะมาเมื่อกี้ โอ้ดีดีดี
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะดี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 
โอ้มัน
ดีดีดีครับครับ
ครับนี่ว่าปลาเพี้ยนเลยอีหดเนาะ
นี่ที่คล้ายๆอยู่ครับ
อู้นี่นี่นี่โอ้โอ้โอ้นี่กี่ตมนี่กี่ตมโอ้โอ้โอ้มือกี่ตมอยู่ นี่ยังใช่ล่ะ ยังเหยียบไปอยู่ เหยียบไปนี่โอ้นี่กี่ตมเลยเมียน โอ้ออกแล้ววะ คุณแล้วไปทั้งคน ไงนี่กี่ตมอ่ะ โอ้บุญครับพี่น้องดงปลา ปล่อยล้วนจันทร์เต็มมาหยาอยู่ อือ ยังไหลพี่น้องล้วนจันทร์ นี่มา โอ้ ปล่อยแม่เอ้ย ครับพี่น้อง นี่ก็ จับมาสักพักหนึ่งแล้วครับ ได้หลายแล้วครับผมแต่ส่วนมากมันเป็น นี่ครับ ไอ้อันนี้มี
อันนี้ปลาบึกครับนี่ปลาบึกใส่ประมาณสามโลสี่โลนี่ครับ แล้วก็ไม่มีโซกประมาณสามโลครับผม กับปลาสวายครับแองนี่ ส่วนแองนี่ นี่ครับ เป็นปลานวลจันทร์ครับกับปลาตะเพียนไงครับนี่ ปลานวลจันทร์หลายแห้งพี่น้อง แต่มันโตบ่ค่อยไงครับประมาณสามโตโลครับปลานวลจันทร์โอ้ นะครับ โอ้พอดีเขามาส่งพอดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ้ง ทางนี้ดิปลายังนี้ โอ้ทางนี้เข่งนี้มีแต่นวลจันทร์ล้วนๆครับผม
สบายครับพี่
สวายสองตัว นี่ครับ ทางคุณสิเต็มแล้วครับอยู่ โอ้ เพื่อทางนี้ก่อน นวลจันทร์
อืม สวายแยกไว้ต่างหาก อันนี้มันค่อยมีใส่กับ ใช่ไหม กับเพื่อนร่วมกัน ใส่ร่วมเลย
นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้น้ำกระบกเหลือประมาณ เครื่องแข็งนะครับแต่เหลือบวกนะครับบวกบวกมองไอจูยืนนะครับ เลือกดูครับผมเกือบแข้งเอวนะครับ เกือบพอทำนะครับ ปลากระไดมาเรื่อยๆอยู่ครับ ส่วนมากปลาคอมันที่ยังบ่ได้เลยครับเพราะว่ามันหมดขี้ตมนะครับพี่น้องเดี๋ยวต้องรอให้น้ำบกคักๆครับผม อ่านี่ครับไอ้แฟงเอาปลาขึ้นมาส่งแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับผม ได้ปลาอย่างนี้รอบนี้ ขึ้นฟังพี่เอฟแฟง โอ้รอบนี้ปลานิ่นล้วนครับผม เออปลานิ่นครับมีแต่ปลานิ่นอ่อยต่อยเลยครับพี่น้อง ปลานิ่นเครื่องตะกร้าครับผมโอเคครับเดี๋ยวขอเทปลาก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาเอาปลาไปขายครับผม
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สมุนไพรอย่างนี้
ผ่านเหม็นโอ้บ่ผ่านครับ
บาดเจ็บครับ
หอยจับปลาไปจกบุกหอยเนาะ
นิ้วบาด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 
บ่พันบ่พัน
นิ้วมันบาดดิ
ไปจกบุกหอยนิ้วบาดซ้ำ
มาเบิ่งเลยครับพี่น้อง
เออ คุณ
โอ้
ยังยัง
อยู่ว่า
ตัวนั้นดิตัวนู้นนะ
สมัยลูกรักครับตกมาจากหวยเอามาปล่อย ปล่อยแล้วก็สูบขาย
ครับ โอ้นี่ครับพี่น้องปลานวลจันทร์เต็มกระมังเลยครับผม กระมังเป็นไง
ยืมสวิงกันนะ
ปุ่นนี่เหลืออีกอยู่นะครับในกระบะปูน
คือก็คือบ่เอาใส่กระบะนั่นเลย ตะเพียนกับนวลจันทร์
มีตะเพียน
เออ ตะเพียนกับนวลจันทร์ก็ใส่น้ำกันมันก็โตมันก็ต่างกันอยู่ดอกเวลาขาย
ว่าเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขามาเห็นตะเพียน
ใส่กระบะ โอ้ย
โอ้
นวลจันทร์มันกบเหมือนละ
คนบอกก็บอกแค่ว่าเออมีตะเพียนไงนะครับ โตเกือบสองโลโตสองโล
ครับแยกปลานิ่นครับผม
อันนี้ปลาคอตัวหนึ่งสองตัว
ใส่ไปว่าใส่ไปว่าได้ก็เอามาใส่กระมังนี่ไปได้อยู่
เนี่ย
ล้างรถแล้วนะ มันมีโอ่งด่านหนึ่ง
องอันหนึ่งก็เอากระมัง
เอากระมังนี่เราไปมันง่ายกว่า
มันสิโดดนั่นแหละ
มันใส่ได้นะ ที่จับปลาดุกเลย
บอกคุณปูไปขายบ่อยมันจังคนเดียวไร
ฮะ
คุณปู
คุณปู
ครับ
เออเอารถคุณปูก็ได้นะ ใส่ได้หลายกว่า
เติมน้ำมัน
เดี๋ยวไปเติมน้ำมัน
ครับ
ได้ได้ได้ถังได้เติมแล้ววะ
เบิดแล้วเบิดแล้วในทาง บ่มี มีปลาหน่อยครับผม โอ้ปลานวลจันทร์ กะละมังไงหนึ่ง
เพราะฝาดไปบางใดติดเบ็ดติดเบ็ด
โอ้ปลาบูครับพี่น้องปลาแล่ไอเทมนี่นี่หาง่ายเลยครับผม ปลานิ่นครับ ใส่สามตัวโลสี่ตัวโลห้าตัวโล ปลาคอยังไม่เห็นครับผมมันดีอยู่ในขี้ตมครับอยู่
บ่ทันได้เอามัน หลายตัวอยู่อยู่ใน
ครับ
ไปลำเลียงสู่ตลาด
ลำเลียงสู่ตลาดหมู่บ้านครับ
ไปส่งดอกแขน
โอ้โห
ดอนแขน
ดอนแคนเลย
ผักผลไม้ <laughs> โอ้
โอ้โห
นี่ครับ ประมาณจักโลครับนี่นี่นี่กาวา
หายเว้ย
หาสิบ ตะเลยนี่เนาะ
เรียนหาชิปอยู่แล้ว ร้อย นกซี่ ฮักงานบ่
โอ้ ครับนวลจันทร์ล้วนๆครับ
ใส่สวยๆ
ใส่สวยๆครับสามตัวโลครับสี่ตัวโล
โอ้โหราคาได้ป่ะ
หกสิบนี่บ่ครับปลารวม
อืม
อ่านี่ครับกระบะอันนี้ พวกปลาใหญ่ครับผม
หกสิบปลานิ่นกับหกสิบ
ครับ
และไอเทมกับบ้านนี่
ปลาเหนียวปลาใหญ่ครับผมมีปลาบึกปลาสวาย
พวกนี้ก็ โตตั้งตั้งหาก
มีตะเพียนครับแล้วก็มียีสกครับผม
ที่ตกยังไงครับ
ยี่สกยี่สกลง
เออยีสกสองโลครับ
มันตัวนี้ก็
ใส่สอง
ตอนนี้ผมตกมาปล่อยเลย
ตะเพียนก็ใส่สอง ปลาบึกใส่สามใส่สี่ครับตัวนั้นใส่สี่ใหญ่กว่าหมู่
เรียนมากแม่ เรียนมาก
ครับพี่น้อง ผักใบครับบ่แม่นผักเที่ยงนะครับผักใบ นี่ครับ ไอจูเรียบร้อยครับเบิดชิดเล่นขี้ตุ้มอีกแล้ว <laughs> ปลาดุกครับผม
กำลัง กำลังมวนๆอยู่
กำลังมวนๆครับ โรงพยาบาลด่วนเลย ครับพี่น้องกินข้าว ลาบปลาครับ
มองปลา
กับต้มปลา เดี๋ยวมาแลงพอกันอยู่ตลาด
มิดไนท์มิดไนท์
มิดในตลาดในครับ
พักยังไง พักยังไหนท่านน่ะ
ไปขายปลาครับผม
พักกระโดดหรอ
มันครับ
พักติ้ว
เดี๋ยวขออนุญาตกินเขากันครับพี่น้อง เดี๋ยวจะลุยๆต่อครับไปขายปลาต่อ ขายเสร็จแล้วก็สิไปตลาดต่อครับผม มันครับ
ไปซื้อปลามาไปสูบ
อ่ะนี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ขายขายปลาซุ่มนี่บ่เบิดนะครับ กำลัง วันนี้ซื้อน้ำแข็งมาครับสิมา แช่เย็นครับผมนี่พานหมิงกำลังล้างปลาอยู่ครับ เอาไปขายตลาดครับผมนี่ ซุ่มปลานิ่นครับพี่น้อง
น้อยคอยนาง
ปลานิ่นครับ ครับผม
ไม่โบบะก็พบแพทย์
<laughs> นี่ครับ โอ้หลายอยู่ตัวนี้ปลาหน่อยไหม
อะไรอะไร
โอ้เห็นครับ ปลานิ่น ไม่ได้ทางกันอีกเลยครับ โอ้ปลานิ่นนี่จะประมาณสี่สามสิบสี่สิบโลอยู่บ่ฮอดบ่
นะ โอ้แค่กระบะนี่ก็
สูสีเนาะ
เกินสี่สิบแล้ว
เออแต่ขนาดเขาได้เห็น ตะกัวหน่อยยังกันยี่สิบโลเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวขอล้างปลาก่อนครับ อ่ะนี่ครับ ผม ตอนนี้ก็เตรียมเรียบร้อยครับแช่น้ำแข็งเรียบร้อยเนาะ นี่ปลานวลจันทร์ครับผม อันนี้เป็นปลานิ่นข้างใต้ครับปลานิ่นข้างใต้ปลาหน่อยข้างใต้ครับอันนี้ก็พวกปลาสวายปลาบึกปลานี้อันนี้สำหรับปลาคอครับโอ้ยที่แรกผมว่าปลาคอบ่บ่ได้หลายเนาะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปครับผมข้าได้ไปขายปลาอยู่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ หลายอยู่ครับประมาณสิบกิโลมีบักใหญ่พร้อมครับนี่บักสองโล ไอ้แฟงจับโซ่เอิ้ง ไอ้แฟงจับโซ่ครับบักสองโลจับได้บ่ล่ะ คันบ่เอาสวิงมาจับ นี่ครับพี่น้อง
จับโซ่ดิ
สูบยาอยู่
โซ่เบิ่ง เออพูดนะ โอ้ยสองโลครับพี่น้องอือ
ตาย
ตาแตกตาย
ตาย
ซ้ำเลยดิ สองโลครับ
เอาคือว่าเอามาใส่สิรถ
โอ้ ปลาคอนี่เกือบสิบโลเลยครับพี่น้องนี่นี่
ไปเอาไปใส่ ปลาคอเขาขายโลเท่าไหร่ละ
แปดสิบตัวใหญ่ก็ร้อยบ่
ตัวนี้ลอย
แม่นบ่ ตัวน้อยแปดสิบ เออใหญ่เถี่ยวะคู่รู้เลย โอ้นี่ครับพี่น้อง เออ โอ้ใส่งามหลายอยู่ตัวนี้ไหม โอ้ปลาคอ เออ
อายังละผิดบัน
อ่า อันนี้ครับ
ตรงนี้คนนั่งหลังไว้นำ
โอ้ ไปครับ นี่ครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาหอดตลาดแล้วครับ นี่ครับ
ขายปลา
นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศตลาดครับ นี่ครับท่านเหม็นกับไอ้แข็งเอ้ยกับไอ้แฝงยุ้งในครับ อันนี้ซุปเปอร์แข็งครับ นี่ครับราคาครับราคา ซ่อนแปดสิบสวายหกสิบนวลจันทร์สี่สิบ ปลานิ่นกับสี่สิบเพื่อกันครับปลานิ่น ปลาเย็นนะเขาเอิ้นปลาเย็นด้วยนี่ <laughs> นี่ครับอันนี้ปลานวลจันทร์ครับปลาคอ ปลาคอเขา เออ นี่ครับเดี๋ยวรออีกจังหน่อยครับตอนนี้มันยังบ่คำแห้ง คนยังบ่หลายครับ อ่ะนี่ครับผม เป็นไงครับพันเป็นช่วงนี้
ขายดีครับขายดี
ขายดีครับช่วงกลางวันขายดี
เฮ็ดบ่ทันเฮ็ดบ่ทัน
นี่ครับลูกค้าสั่งแบะ เดี๋ยวให้พันแข็งครับพันแข็ง สิบโลแล้วพันแข็งมานี่
แซ่บ
โคตรเก็ตครับผม
มีลูกค้าสั่งบ่ลูก
ครับ กำลังคั่วอยู่ นี่ครับปลานิ่นก็ขายออกหลายแล้วครับผม
สุดยอดครับสุดยอด
พันเดียว
สวัสดีครับ
โอ้หายหน้าหายตายโดนครับ
เพื่อหายเดี๋ยวกับอยู่นี่แหละครับก็ถ่ายในใจเสมอนะครับ
โอ
นี่ค้รับท่านเดียวติดหี
ไว้
นี่เลย
เดี๋ยวบอกไปเนาะ
ครับ ในที่ในที่สุดกับเบิร์ดไปแล้วครับกะละมังนึงครับกะละมังปะคอครับผม รุ่นแรกจากแถม เป็นไงครับพันเมนความรู้สึก
ประกาศดี เรื่อย
เป็นไงครับพันแข็ง
มีแฟนแล้
โอ้ยเดี๋ยวก็รีรีกสิทธิ์เพลงอีก
แต่ไม่แค รักเธอ
จะนุ่งมาเดี๋ยวมืดปะ ครับพี่น้อง เตรียมโตกับบ้านครับผม มืดแล้วครับ
เปิดแล้ว
เกือบทุ่ม
สบายไปแล้วเมื่อนี้
ปรากฏว่าปลานิ่นกะโอเคครับขายพอได้อยู่ครับ ประมาณยี่สิบว่าสามสิบโลได้อยู่เนาะขายวันนี้ ประมาณสามสิบโลครับ ปลาคอกะประมาณสิบโลครับกะขายออกเบิดครับผม ที่ขายบ่ได้ก็มีปลานวลจันทร์ครับ <laughs> ปลานวลจันทร์ขายบ่ออกเลยครับผม
ขายบ่ออกเลย
ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนครับผมไปเฮ็ดกับข้าวกิน